ยินดีต้อนรับสู่ Lazy Noob นิยายเรื่องนี้ใช้ Google แปลหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ หากสำนักพิมพ์ต้องการลบเพราะมี LC ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
นายกำลังบังโลงศพของฉันอยู่บทที่1เหลียงเหลียงตายไปหลายร้อยปีแล้วและไม่ได้เกิดใหม่ ชาติก่อนเขายังเป็นลูกชายของครอบครัวที่ร่ำรวยด้วยเงินกระดาษที่พ่อแม่ของเขาเผานั้นเพียงพอสำหรับเขาที่จะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายในยมโลกเป็นเวลาหลายร้อยปี ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะไม่กลับชาติมาเกิดและทนทุกข์ทรมานแต่อยู่ในโลงศพขนาดใหญ่อันหรูหราของเขา โลงศพมีขนาดกว้างขวางเต็มไปด้วยวัตถุทองเงินและหยกต่างๆที่แทบจะฝังกระดูกของเขาไว้รูปลักษณ์ของหลุมฝังศพ และศิลาหลุมศพก็ถูกสร้างขึ้นอย่างฟุ่มเฟือยเช่นกันช่างฝีมือที่มีทักษะจากทั่วทุกแห่งได้รับการว่าจ้างในเวลานั้น ให้แกะสลักหินสีน้ำเงินคุณภาพดีที่สุดทีละชิ้น อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปป้ายหลุมศพก็สูญหายไปเมื่อผู้คนขึ้นภูเขาไปยังสุสานบนยอดเขาเพื่อสักการะบรรพบุรุษไม่มีใครรู้ว่ามีหลุมศพอยู่ใต้ฝ่าเท้าของพวกเขา เหลียงเหลียงอยู่ในหลุมศพนี้นั่งอยู่บนโลงศพทุกวันเมื่อเหนื่อยก็จะนอนเมื่อเหนื่อยก็จะลุกขึ้นนั่งเมื่อเขารู้สึกเบื่อเขาจะไปที่สุสานบนยอดเขาเพื่อพูดคุยกับคนอื่นๆคุณอยู่ที่นี่มาหลายร้อยปีแล้วและตอนนี้คุณคงใช้เงินหมดแล้วเด็กเหลือขอจากสุสานถามเขาว่าคุณจะกลับชาติมาเกิดไหม ไว้ค่อยคุยกันทีหลังเหลียงเหลียงเหลียงหยิบเมล็ดแตงโมจำนวนหนึ่งที่พ่อแม่ของเด็กสารเลวนำมาให้แล้วเปิดออกแล้วคุณล่ะทำไมคุณถึงไม่เกิดใหม่ล่ะ ฉันเป็นห่วงพ่อแม่เด็กเหลือขอกอดชาเมล็ดแตงโมไว้ค่อยคุยกันทีหลัง เอาล่ะไว้ค่อยคุยกันทีหลัง ผีทั้งสองยังคงแตกเมล็ดแตงโมต่อไปผีที่อยู่ข้างหลังที่นี่ต่างก็มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อ แต่เหลียงเหลียงนั้นแตกต่างจากผีตัวอื่นอาหารมีแรงดึงดูดร้ายแรงต่อเขาพ่อแม่ของเขาก็ตายไปหลายร้อยปีแล้ว และไม่มีใครเผาเงินกระดาษให้เขาอีกต่อไป ค่าครองชีพในยมโลกเพิ่มขึ้นทุกวันสำหรับเหลียงเหลียงตอนนี้การมีอาหารอร่อยๆและการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายกลายเป็นเรื่องยาก ดังนั้นเหลียงเหลียงจึงต้องประหยัดผีในสุสานกินอาหารรวมและเขาจะไปที่นั่นทุกวันเพื่อร่วมรับประทานอาหารด้วย ผลก็คือเมื่อใดก็ตามที่ผีอื่นๆเห็นเขามาพวกเขาก็มักจะหยิบอาหารแล้ววิ่งหนีไป เหลียงเหลียงคุณมาที่นี่เพื่อกินฟรีอีกครั้ง ถ้าคุณไม่กินคุณจะไม่อดตายทำไมคุณถึงโลภมากขนาดนี้ เหลียงเหลียงลอยไปที่นั่นแล้วคลิกลิ้นของเขา คงจะดีไม่น้อยถ้ามีผีใจดีที่สามารถจัดหาอาหารและเครื่องดื่มให้เขาได้ โดยไม่ต้องกังวลเขาไม่ได้ขออะไรมากแค่อยากมีชีวิตผีเงาที่เขานั่งกินจนอิ่มเหมือนเด็กเหลือขอตัวน้อย อีกไม่นานคุณคงมีพ่อผีผู้ใจดีแบบนั้นเด็กสารเลวตัวน้อยตบไหล่ของเขาด้วยน้ำเสียงลึกซึ้งที่สุสานแล้วยื่นถั่วแมคคาเดมีที่ร้าวให้เขาแล้วพูดบางทีเขาอาจจะกำลังเดินทาง วันนั้นเมื่อเหลียงเหลียงไปที่สุสานบนยอดเขาตามปกติชาวบ้านกลุ่มใหญ่ก็ถือพลั่วขึ้นมา ทันใดนั้นเส้นทางบนภูเขาที่เงียบสงบก็เกิดเสียงดังและมีนกหลายตัวบินออกไปจากต้นไม้ด้วยความตื่นตระหนก ขุดหลุมศพ ขุดหลุมศพ นกแก้วตัวหนึ่งบินไปรอบๆสุสานและตะโกนเสียงดังชาวบ้านบางคนไล่ตามมันและขว้างก้อนหิน ทำให้นกแก้วกระพือปีก 2-3 ครั้งแล้วล้มลงไป นกแก้วตัวนี้มันเรียนรู้คำพูดแบบนี้จากใคร มันเรียนรู้เฉพาะสิ่งที่ไม่ดีเท่านั้น แม้แต่นกแก้วบนเนินเขาแห่งนี้ก็ยังทำตัวซุกซน ชาวบ้านถูมือและมองดูแถวหลุมศพที่น่าขนลุกแล้วหันกลับมา นกแก้วกระพือปีกอย่างอ่อนแรงพยายามลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ขุดหลุมศพ ไอขุดหลุมศพ เหลียงเหลียงได้ยินเสียงร้องของนกแก้วจึงเงยหน้าขึ้นอย่างไม่ตั้งใจ พวกเขากำลังขุดหลุมศพของใคร สนุกไหม สนุก นกแก้วที่ล้มลงกับพื้นขนของมันสั่นเทาจนไม่มีแรงเหลืออยู่ ใช่ พวกเขากำลังขุดหลุมศพของคุณ
นายกำลังบังโลงศพของฉันอยู่ บทที่2เหลียงเหลียงรีบลอยกลับบ้านโดยชาวบ้านได้ขุดหลุมขนาดใหญ่ไว้แล้ว ลัทธิเต่าผู้เฒ่าถือจานหมุนอยู่ในมือพึมพำและคำนวณดวงชะตาโดยอ้างว่านี่เป็นสถานที่อันเป็นมงคลตามธรรมชาติเหมาะสำหรับสร้างหลุมศพมีโลงศพบางๆวางอยู่ใกล้ๆราวกับว่าพวกเขากำลังจะฝังศพผู้เสียชีวิตที่นั่นทับบนตัวเขา เหลียงเหลียงดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะฝังเขาไว้เหนือคุณนั่นจะไม่กดดันคุณเมื่อคุณนอนหลับเหรอเด็กน้อยจอมซนเพลิดเพลินกับการแสดงนี้ เหลียงเหลียงโกรธมากหัวที่น่ากลัวของเขาปล่อยควันสีเขียวออกมาพวกเขากล้าปราบปรามฉันได้ยังไง เดี๋ยวก่อนทำไมพวกเขาถึงขุดลึกลงไปอีกล่ะ เหลียงเหลียงตัวแข็งอะไรอย่าบอกนะว่าพวกเขากำลังขุดบ้านฉันอยู่ พวกเขาไม่ควรจะเป็น ทันทีที่คำพูดจบลงมีเสียงดังลั่นเมื่อพลั่วกระทบกับบางสิ่งที่แข็ง ลัทธิเต่าผู้เฒ่ามีโลงศพอยู่ข้างใต้อยู่แล้ว เหลียงเหลียงกรีดร้องเสียงดังในทันทีแต่ชาวบ้านที่ไม่ได้ยินเขายังคงขุดไปตามวัตถุนั้นต่อไปพลั่วแล้วพลั่วดินในหลุมถูกขุดขึ้นมาเผยให้เห็นสุสานอันหรูหราของเหลียงเหลียง เกิดความโกลาหลขึ้นและทุกคนก็รวมตัวกันเพื่อตรวจดูอย่างใกล้ชิดชาวบ้านบอกว่าผู้เสียชีวิตที่พวกเขาต้องการฝังนั้นเป็นลูกศิษย์ของลัทธิเต่าผู้ยิ่งใหญ่ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการฝังเขาไว้ในที่ที่มีฮวงจุ้ยที่ดีหนึ่งอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนเข้ามาครอบครองสถานที่ที่มีฮวงจุ้ยที่ดีอยู่แล้วและตอนนี้พวกเขาก็ขุดโลงศพเก่าขึ้นมา แต่เหลียงเหลียงไม่สนใจเรื่องนั้นทั้งหมดเขาแค่อยากให้คนกลุ่มนี้อยู่ห่างจากโลงศพอันหรูหราของเขา เหลียงเหลียงเตะและต่อยบินขึ้นลงแต่เขาไม่สามารถหยุดชาวบ้านจากการกระทำได้ อย่าแตะอย่าสัมผัสคุณคนกล้า คุณภาพของโลงศพนี้ดีจริงๆคนขายโลงศพจากหมู่บ้านรู้เพียงแค่สัมผัสก็แสดงสีหน้าประหลาดใจมันน่าจะอยู่ที่นี่มาหลายร้อยปีเป็นอย่างน้อยและไม่เคยได้รับความเสียหายจากงูแมลงหรือสัตว์ฟันแทะเลย ไร้สาระโลงศพของฉันจะแย่ได้ยังไงรีบฝังมันกลับเร็วเข้า จะต้องมีของมีค่าฝังศพอยู่ข้างในชาวบ้านก็ถอนหายใจ นักลัทธิเต่าผู้เฒ่าที่อยู่ด้านข้างคำนวณคำทำนายทันทีดวงตาของเขาเป็นประกาย ทุกคนนี่เป็นสุสานที่ค่อนข้างใหญ่ คุณหมายถึงอะไรปรมาจารย์เต๋า สุสานนี้อาจมีสิ่งของฝังศพมากมายสิ่งประดิษฐ์ทองคำเงินและหยกอย่างน้อยหลายสิบชิ้นหากการคำนวณของฉันถูกต้องบุคคลนี้จะต้องมั่งคั่งและมีเกียรติในชีวิต ชาวบ้านต่างมองหน้ากันอย่างสับสน ชาวบ้านหัวล้านคนหนึ่งเกาหัวแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้นเรามาฝังศพอาจารย์เจียงและขุดสุสานใหญ่นี้กันเถอะเราควรทำอย่างไรกับมันส่งมอบให้กับรัฐบาล ทันทีที่เขาพูดจบเขาก็ถูกตบหัว ชาวบ้านเริ่มกระซิบกันเองในขณะที่ลัทธิเต๋าเฒ่ามองไปรอบๆและกระซิบบางอย่างกับหัวหน้าหมู่บ้านซึ่งพยักหน้าตอบรับ ลัทธิเต๋าพูดถูกใครเห็นก็ได้รับส่วนแบ่ง เหลียงเหลียงตกตะลึงและสงสัยว่าคำเหล่านั้นหมายถึงอะไร หัวหน้าหมู่บ้านโบกมือทันทีเอาล่ะเริ่มขุดหลุมศพ แม่ทันใดนั้นเหลียงเหลียงก็ระเบิดคำสาปโกรธเต้นรำไปรอบฝูงชนต่อยและเตะสาปแช่งและสบถคุณ ไอ้โง่ ลูกชายของ AB กล้าขุดหลุมศพต่อหน้าผีนั่นมันไร้เหตุผลจริงๆโอ้พระเจ้าข้างต้นไม้เด็กชายตัวเล็กๆที่ซ่อนอยู่ก่อนหน้านี้มองดูด้วยความประหลาดใจโดยถือถุงมันฝรั่งทอดแม้ว่าเขาจะรู้มานานแล้วว่าเหลียงเหลียงไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมายกเว้นวิธีสาปแช่งอแต่เขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้มากนัก สิ่งที่คุณกำลังมองหาที่ไอ้โง่ช่วยฉันหาทางแก้ไขเร็วๆสิ พี่ชายฉันก็ไร้พลังเหมือนกันเด็กน้อยส่ายหัวฉันจะไปขอความช่วยเหลือจากสุสานสาธารณะ เขาก็รีบหนีไปอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันในโลงศพบางๆที่ถูกลืมร่างที่น่ากลัวก็ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆเหลียงเหลียงยังคงบินไปรอบๆตะโกนและสาปแช่งซึ่งทำให้ผีอีกตัวตื่นขึ้น รอยเท้าจำนวนหนึ่งปรากฏขึ้นบนพื้นและรอยเท้าเหล่านั้นค่อยๆเข้าใกล้เหลียงเหลียงขณะที่พวกเขากำลังจะไปถึงเขาผีก็สะดุดกางเกงของเขาเองที่ถูกลมกระโชกพัดและกระแทกลงบนเหลียงเหลียงอย่างแรง ไอ้เวรนั่นใคร เหลียงเหลียงตะโกนด้วยความโกรธและในทันใดนั้นวิญญาณทั้งหมดของเขาก็เย็นชาขณะที่ผีทั้งสองซ้อนทับกัน ผีมักจะไม่ได้ตั้งใจทับซ้อนกันแต่บางครั้งพวกมันอาจบังเอิญไปอยู่ที่เดียวกันซึ่งอาจทำให้อึดอัดได้ เหลียงเหลียงตัวสั่นเพราะน้ำหนักที่กดทับเขาเขาเงยหน้าขึ้นและสบตากับชายคนหนึ่งที่สวมชุดลัทธิเต๋าหยดย้อยตั้งแต่หัวจรดเท้าราวกับว่าเขาเพิ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำและนำความชื้นอันหนาวเย็นติดตัวมาด้วยดูเหมือนเขาจะจมน้ำไปแล้ว หยุดดิ้นรนมันไม่มีประโยชน์ลุงของฉันถูกขับเคลื่อนด้วยเงินเจียงเจียงค่อยๆลอยตัวตรงโดยก้มศีรษะลงเพื่อเผชิญหน้ากับศีรษะของเหลียงเหลียงซึ่งออกมาจากร่างกายของเขาเองใบหน้าซีดของเขายังคงมีความรู้สึกโกรธ ทำไมคุณถึงเหมือนประทัดล่ะ บ้าทั้งครอบครัวของคุณเป็นประทัดเหลียงเหลียงกระโดดออกมาคุณคือใคร ฉันคือเจียง ก่อนที่เขาจะพูดจบประโยคโลงศพอันหรูหราก็ถูกแงะออก อากกเหลียงเหลียงกรีดร้องฉันไม่สนหรอกว่าคุณชื่ออะไรมีคนกำลังขุดหลุมศพของฉันอยู่ เหลียงเหลียงตะโกนและเป็นลมผีกึ่งสติลอยอยู่ในอากาศถูกลมพัดพาให้ลอยสูงขึ้นไปเจียงเจียงส่ายหัวอย่างเห็นอกเห็นใจและดึงผีกลับมา เขาเกาหูตัวเองตบเบาๆแล้วเทน้ำลงไปผีตัวนี้มีเสียงที่ทรงพลังมาก แท้จริงแล้วเหลียงเหลียงนั้นร่ำรวยมีวัตถุทองเงินและหยกมากมายติดตามเขาไปในการฝังศพจนแทบจะฝังกระดูกของเขาไว้แต่ในช่วงเวลาถัดมาผู้คนที่อยู่รอบตัวเขาก็ได้ปล้นสะดมทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเพียงกระดูกสีขาวกองโต เหลียงเหลียงตื่นขึ้นมาและทันทีที่เขาลืมตาก็เห็นกระดูกสีขาวของตัวเอง เขากรีดร้องอีกครั้งและเป็นลมอีกครั้ง จบตอนที่2นายกำลังบังโลงศพของฉันอยู่บทที่3เมื่อพระอาทิตย์ตกดินท้องฟ้าก็มืดลงและใบไม้สีเหลืองก็กระจัดกระจายไปตามพื้นทำให้เกิดฉากที่รกร้างและโศกเศร้า เหลียงเหลียงนั่งอยู่บนพื้นร้องไห้และสะอึกวูวูวูเงินของฉันฮิกเงินของฉันวูวูฮิก เจียงเจียงพยายามดึงเสื้อคลุมลัดเต่าที่เปียกชื้นออกมาอย่างช่วยไม่ได้แล้วยื่นให้เขาเพื่อเช็ดน้ำตา อ้อลืมไปว่าผีไม่มีน้ำตา มีวัตถุทองเงินและหยกมากเกินไป ดังนั้นทุกคนจึงซ่อนมันไว้ในอ้อมแขนหรือถือไว้ในมือเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ใครเห็นหลังจากสำรวจสภาพแวดล้อมแล้วพวกเขาก็หันความสนใจไปที่โลงศพบางๆที่เป็นของเจียงเจียง ฝังไว้ที่ไหนไม่สำคัญนักลัทธิเต๋าพึมพำทำท่าทางราวกับกำลังทำนายดวงชะตาตามการคำนวณของฉันหลานชายของฉันที่นี่ตรงกับเจ้าของโลงศพนี้ค่อนข้างดี เราสามารถจัดงานแต่งงานผีได้โดยการฝังไว้ด้วยกัน เหลียงเหลียงลืมสะอึกดวงตาเบิกกว้างและมึนงงเขาหันไปมองเจียงเจียง เขาหมายถึงอะไรฝังพวกเราไว้ด้วยกัน ไม่มีอะไรหรอกเจียงเจียงตบหัวอย่างใจเย็นอย่าร้องให้ทำตัวดีๆนะ ส่งเจียงเจียงลงไปเถอะเราจะสร้างหลุมศพใหม่ให้เขาชาวบ้านต่างมองหน้ากันแล้วพยักหน้าโลงศพนี้งดงามมากมันไม่ดีกว่าโลงศพแบบบางก่อนหน้านี้หรอกเหรอ ด้วยเสียงที่ดังกึกก้องร่างของเจียงเจียงก็ถูกโยนลงมาและตกลงไปบนซากโครงกระดูกของเหลียงเหลียง เหลียงเหลียงที่ไม่สามารถเชื่อฟังได้กรีดร้องอีกครั้งและเริ่มลอยไปอย่างโกลาหลบนภูเขา ค้อนตอกตะปูทีละตัวจนกระทั่งปิดฝาลงอย่างแน่นหนาพลั่วกองดินทีละชั้นเติมหลุมศพอย่างรวดเร็วและฝังร่องรอยทั้งหมดเจียงเจียงเฝ้าดูอย่างสงบและคว้าตัวเหลียงเหลียงที่หมดสติที่ลอยอยู่ในสายลม ตอนนี้คุณตายแล้วยอมรับมันเถอะ ขณะเดียวกันชาวบ้านก็วางวัตถุทองเงินและหยกไว้ในโลงศพบางๆโดยอ้างว่าจะพบสถานที่ฝังศพอันเป็นมงคลอีกแห่งและแอบอุ้มพวกมันลงจากภูเขา เมื่อเหลียงเหลียงยังมีชีวิตอยู่เขาไม่เคยนอนร่วมเตียงกับใครเลยแต่ตอนนี้เมื่อเขาตายไปแล้วเขาถูกฝังอยู่ในโลงศพเดียวกันกับคนอื่นใครบางคนจากยุคที่แตกต่างกัน จนกระทั่งค่ำเหลียงเหลียงเริ่มเบื่อหน่ายกับการหอนและทรุดตัวลงบนไหล่ของเจียง เจียง เจียงเจียงตบหัวอย่างช่วยไม่ได้สำรวจคนโบราณที่เสียชีวิตไปหลายร้อยปีแล้วแทนที่จะพูดด้วยภาษาโบราณเหลียงเหลียงกลับมีแต่คำหยาบคายเจียงเจียงมองดูผมยาวของเหลียงเหลียงที่ห้อยลงมาสังเกตเห็นว่าคุณภาพเส้นผมของเขายังค่อนข้างดี เจียงเจียงเล่นกับผมของเหลียงเหลียงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นการจ้องมองของเขาก็พบกับดวงตาสีเขียวที่น่ากลัวของเหลียงเหลียง อย่าล้อเล่นกับผมของฉัน เหลียงเหลียงเจียงเจียงพยายามเรียกชื่อของเขาเมื่อได้ยินจากเด็กสารเลวตัวน้อยเสียงของเขาฟังแล้วน่าฟังมีเสน่ห์น่าหลงไหลที่สามารถดึงดูดผีได้คุณกังวลมากกับสิ่งของฝังศพเหล่านั้นเหรอ แน่นอนเหลียงเหลียงเงยหน้าขึ้นและผมของเขาที่ถูกสัมผัสยังคงชื้นอยู่เขาส่ายหัวเพื่อเหวี่ยงหยดน้ำชีวิตสามารถสูญเสียได้แต่เงินจะต้องไม่มีวันสูญเสีย เข้าใจแล้ว คุณหมายถึงอะไรโดยเข้าใจ เจียงเจียงเงยหน้าขึ้นและจ้องมองอย่างเงียบๆที่ดวงจันทร์ที่สว่างไสวฉันจะช่วยคุณพาพวกเขากลับมา คุณ ใช่ เหลียงเหลียงก้มศีรษะลงอีกครั้งด้วยความหงุดหงิดลืมมันซะคุณผู้บุกรุกที่ไม่คาดคิดซึ่งเข้ามายึดบ้านของฉันและแย่งชิงเตียงของฉันไปครึ่งหนึ่งฉันยังไม่ได้คำนวณค่าเช่ากับคุณเลย คุณต้องการเช่า คุณจ่ายได้ไหม ใช่แล้วเจียงเจียงยิ้มจางๆแต่คุณต้องการเงินเพื่ออะไร มันทำให้ฉันมีความสุขเหลียงเหลียงหันหัวอย่างดื้อรั้นเขาจะไม่ไว้วางใจกับผีตัวใหม่ที่เขาเพิ่งพบในวันนั้นอย่างแน่นอน ร่างอันน่าสยดสยองของเจียงเจียงรั่วไหลออกมาอีกครั้งทำให้เขาเปียก เจ้าอยู่ให้ห่างจากข้าเหลียงเหลียงลอยไปไม่อยากถูกผีจมน้ำแต่เขาไม่ได้ลอยไปไกลเกินไปเฮ้คุณตายได้ยังไง แล้วคุณตายหรือยังเสียงของเจียงเจียงยังคงสงบแต่ฉันไม่ตายอย่างไรก็ตามการทำนายของฉันเปิดเผยว่าฉันควรจะตายในวันนี้ดังนั้นฉันจึงกระโดดลงไปในทะเลสาบ จบตอนที่3ขอบคุณที่เข้ามาฟัง คุณสามารถสนับสนุนช่องได้ที่ QR Code ข้างบน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะคะ